อ่ะพี่บี้ครับอัปเดตถึงความคืบหน้าของบรอดเวย์
ครับผม ตอนนี้ความคืบหน้าของละครเวที Waterfall นะครับ ประมาณเดือนเมษายนเนี่ยกลางๆเดือนนะผมต้องบินไปที่ LA แล้วเพื่อไปซ้อมนะครับเพื่อแล้วก็เล่นจริงๆเนี่ย เดือนมิถุนายนเล่นที่ LA ก่อนนะครับแล้วก็ประมาณตุลาคมไปเล่นต่อที่ซีแอตเทิล ถ้า2 process เนี่ยผ่านนะเขาก็จะมีกฎเขาว่าคนดูเยอะไหมนักลงทุนเยอะไหมเนื้อเรื่องน่าสนใจไหมหน้าเขาจะไปที่บรอดเวย์ไหมอะไรไหมอะไรเงี้ยถ้าเกิดผ่านทุกอย่างก็จะไปต่อคิวเข้าบรอดเวย์ในปีต่อไปต้องใช้คำว่าต่อคิวนะครับเพราะว่ามันมีกฎอีกหลายข้อของเขาเลยอะไรเงี้ย
ไปเมษานี้ไปยาวเลยไหมคะพี่
เมษานี่ผมไปประมาณ3เดือนครับ
แต่ว่าถ้า ผ่านทุกอย่างผ่านก็จะหายหน้าไปเป็นปีเลยป่ะพี่
ใช่เดานะผมเดาว่านะถ้าเกิดทุกอย่างผ่านอะไรเงี้ยอาจจะเล่นสักแบบปีหนึ่งหรือไม่เกินนั้นอะไรเงี้ยเพราะงั้นผมทำใจไม่ได้
ต้องไปด้วยไหมคะเพราะว่าคุณบอยก็เป็นแบบ
<laughs> คุณบอยอาจจะไปไปกลับกลับครับเพราะว่าเขาก็จะมีงานทางนี้ดูแลอยู่อะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าผมไปที่นู่นผมก็ต้องอยู่ที่นู่นเต็มตัวมันบินกลับไม่ได้เนาะ20 ชั่วโมงมั้ง
พี่บี้คาดหวังไงบ้างคะกับละครบรอดเวย์
<laughs> ก็ หวังให้ทุกคนชอบครับหวังให้ทุกคนชอบกับละครเรื่องนี้เพราะว่าเราตั้งใจทำมาเต็มที่นะขอให้ชอบก็แล้วกันถ้าเกิดชอบแล้วทุกอย่างจะตามเอง
กังวลไหมครับเรื่องภาษาอะไรเงี้ย
เรื่องภาษาตอนนี้มันเลยคำว่ากังวลไปแล้วครับ มันก็ยังไม่สมบูรณ์หรอกนะมันก็ยังไม่ perfect แต่ว่าโอเคถ้าเราไปกังวลเนี่ยก็จะทำอะไรไม่ได้หรอก <laughs> ก็ เต็มที่ก็แล้วกันครับ
อย่างบทเพลงอะไรพวกนี้พี่บี้จำได้หมด
ต้องใช้คำว่าพอจำได้ครับว่าเราก็ปรับเปลี่ยนกันเรื่อยๆอย่างเงี้ยสมมติเราจำได้ปุ๊บลองเล่นดูซิส่งข้อมูลไปทางนี้นู่นนี่เขาส่งกลับมาว่ายังไงเปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนไปแบบนี้ช่วงนี้คือเรายังสามารถปรับเปลี่ยนได้อยู่เสมอจนกว่าจะไปเหยียบบนเวทีนั้นครับ
เรารู้สึกคาดหวังแบบเครียดไหมคะกับบท
มันเกินความเครียดเลยครับผมมันผ่านมาทุกสภาวะเครียดกังวลดีใจเสียใจตกใจกดดันมันผ่านมาแล้วโอเคไม่นึกถึงแล้ว ทำให้เต็มที่ก็แล้วกันไหวเท่าไหนก็เท่านั้นแต่เต็มความสามารถครับ
พี่ครับอันนี้ถามถึงปีใหม่ที่ผ่านมา
จ้ะ
เหมือนกลับไปเชียงใหม่
ครับ
ก็พาโบไปด้วย
ไป
อ๋อไม่ได้พาไปด้วยเขาก็ไปของเขาเราก็ไปของเราแต่ถ้ามีโอกาสก็มาเจอกันนิดหน่อยนั่นเอง
รู้ก่อนไหมครับว่าเขาก็จะไปเที่ยวเชียงใหม่ด้วยเนี่ย
รู้ครับรู้
มีแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
ไปเจอกันที่นู่น
โอ้ผมแนะนำไม่ได้ครับผมแนะนำได้แต่วัดอ่ะแต่ว่าสถานที่ที่เป็นท่องเที่ยวที่เกิดใหม่อะไรอย่างเงี้ย แนะนำไม่ได้จริงๆคนกรุงเทพรู้เยอะกว่าผมอีกผมกลับไปแล้วผมก็ขับรถอยู่เฮ้ยโอ้โหที่นี่ขึ้นใหม่ที่นี่ขึ้นใหม่ที่นี่ขึ้นใหม่ไม่รู้จักเลยแต่ก็จะแนะนำว่าวัดตรงนี้นะดอยนี้นะยังโอเคสถานที่ธรรมชาติยังโอเค
แล้วพาผู้หญิงไปเจอเอ้ยพาพี่โมไปเจอที่บ้านกับพ่อแม่เป็นไงบ้าง
อ๋อ โอ้ยเราไม่ได้เรียกว่าพาไปเจอคนไทยบอกพาไปเจอเหมือนกับว่าการแบบเปิดตัวกับครอบครัวเนี่ยไม่ใช่เรียกว่าก็เจอกันสนุกสนุกมากกว่าดีกว่าไม่ได้แบบฉันพา
ไปบอกเขาไปนะ
อะไรนะแล้วก็แทงตาเลย
<laughs> ที่บ้านว่าไงบ้างคะชมน่ารัก
ไม่เฉยครับก็เจอกันอยู่กรุงเทพก็เจอกันบ้างนะกับครอบครัวอะไรเงี้ยก็เป็นการเจอกันเฉยๆอ่ะแบบกินข้าวกันโอเคอะไรเงี้ยสบายๆไม่ได้เรียกว่าแบบพาไปดูตัวอะไรไม่ใช่
มีบอกไว้คนนี้ลูกสะใภ้
ไม่มีเพื่อนกันนี่ฮะไม่ได้กินผมหรอก
ทำไมเขินขนาดเนี้ย
อะไรนะ
เขิน
ไม่เมื่อกี้ไปวิ่งมาหน้าแดงแต่อยู่ข้างหลังวิ่งตุ๊กตุ๊กตุ๊กอะไรครับ ไม่ได้บอกครับเขาบอกเฮ้ยนี่เพื่อนครับแม่ ได้ก็มา
จริงๆแล้วมีโอกาสไปเชียงใหม่บ่อยไหมครับแบบไปกันสองคน
โอ้โอกาสไปสองคนไม่มีเลยครับ ส่วนใหญ่ผมก็กลับบ้านหรือเขาจะไปกับเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วก็จะมานัดเจอกันมากกว่า
พี่มี่คะแผนวาเลนไทน์นี้จะไปทำบุญหรือว่าไปทำอะไรที่ไหนเอ่ย
วาเลนไทน์นี้ถ้าหากว่างนะครับผมยังไม่รู้ plan ชีวิตผมณเวลานั้นมันไกลนิดนึงถ้าหากว่างก็จะไปทำบุญสักนิดหน่อยอาจจะช่วงเช้าสักเล็กน้อยก็ยังดีช่วงบ่ายเขาอาจจะพักผ่อนเลยเคลียร์งานเพราะตอนนี้งานที่อยู่ในหัวผมเยอะมากเลยผมก็งานส่วนใหญ่เป็นงานนี่แหละครับที่ต้องไปเล่นละครเวทีเลยแล้วก็จัดรักก็มีการเปลี่ยนบทอะไรค่อนข้างจะเยอะนะเพลงก็ต้องโปรโมทอะไรมันมีเยอะมากเลยงั้นตอนเช้าขอดีไปทำบุญสักนิดนึงก็แล้วกันแล้วก็ค่อยทำงานต่อ
ก็ทำอย่างอื่นชวนใครไปอะอย่างเงี้ย
ครับ ผมทำบุญคนเดียวก็เป็นนะคาถาอะไรผมก็ท่องได้สวดมนต์ถ่ายถวายสังฆทานผมก็ท่องเป็นทำได้โอเค
จะมีชวนโมไปด้วยไหม
อะไรนะ
ชวนโมไปด้วยไหมคะ
ถ้าเกิดเขาว่างนะสมมุติว่าเราว่างตรงกันเนี่ยอ่ะไปด้วยก็ได้
หรือว่าตอนเย็นดินเนอร์อะไรอย่างเงี้ย
ดินโอ้วาเลนไทน์คงไม่ได้ไปไหนครับเพราะว่าร้านเนี่ยคนจะเต็ม ผมก็เลยจะหนีวาเลนไทน์มาด้วยพวกเทศกาลวาเลนไทน์หรือว่าสงกรานต์ปีใหม่อะไรเงี้ยจะไม่ค่อยได้ไปร้านอาหารว่าแบบเต็มเอาไปวันอื่นดีกว่า
ข้าวทานเองที่บ้านอะไร
อะไรอย่างนั้นดีกว่าสนุกสนุกดีกว่าว่าข้างนอกคงแบบไม่ไหวช่วงเทศกาล